คนเขาเหลียวเห็นว่าเจ้าเบิกได้เขาก็ย่างมาเอานี่เป็นสายเป็นสาย
เจ้า เจ้าบอกว่าเข้าบ้านจังเบิกวันนี้ เจ้าบ่เข้าเห็นไหมมุข่อยเข้าบ้านอยู่แต่ว่าเจ้าบ่เข้านะ
กะเขาคือกันกะเขาคือกันมื้อนี้กับมื้อเขาก็สิเข้าบ้านคือกัน
เข้าอยู่แต่ว่าเจ้าผันนอนแปดชั่วโมงจังสิตื่นนะ
อย่าเฮ็ดให้เป็นตัวอย่างบ่ดีนะกับลูกน้องคนอื่น
แม่นอยู่เจ้าก็เป็นตัวอย่างบ่ดีสำหรับหัวหน้าวงอื่นคือกัน
มึงหยอกยอดไอ้กูลดค่าตัวอีหลีดิบ่เลย
จะเอาใส่มาลดจะได้กับว่าท่านใดไหม เนี่ยว่างในบัตร
อาสังกับพ่อกันอยู่บ้านพักเด้อ
ฮะ อุ้ยห่างอยากพอดิ
บ่แม่นอ่ะมาเว้าไว้แบบอยู่นี่คือบ่ทันได้ได้ตอนนี้ดิบ่ได้ให้ตอนนี้
ฮะ
บ่ได้ให้ตอนนี้
ย่างไปย่างมาเนี่ยท่านใดจังหวัดนี่ครับ
บ่ก็บ่ได้ให้แล้วเนาะเอาเรามากันสองคนนี่ก็สิมาเบิกคือกันติ
ลูกพ่วงครับคันหัวหน้าว่าใจมันก็สิเปิดเลยนะก็สิตาม
เปิดนี่หมายถึงว่า อ่าเปิดประตูรถนั่นสิบ่
เปิดนี่เปิดแบบตีกันนี่ไหมครับ
โอ้เอาแมวให้เขาซะเอาให้เขา
เอาไปมันซะเดี๋ยว
เอา
อันนี้เท่าไหร่ครับ
พออะไรก็ไปนับเบิ่งสัตตัวมันก็อยู่ในบินน่ะเขาเขียนบินไว้ให้อยู่น่ะ
ไม่คิดว่ามันสิเกินได้คิดว่ามันสิบ่พอผมได้ต่างหาก
ป๊าดถามเนี่ยทอแพ้
ครับ
มึงคือได้ใส่สอยใส่แหวนคักแท้มึงเบิ่งหัวหน้าแต่ละคนบ่มีใส่ดีจังสิ
ยืมบ่ท่าน ยืมบ่
เอา เอามาแบ่งมันหัวหน้าใส่นั้นไม่เป็นหยัง
เอาข่อยซื้อเป็นโหลพุ่นเนาะ ซื้อแบบ
บางอันนั้นมันเฮ็ดอีหยังแน่นั่นนั่น
ปกติขับรถบัสแน่ กลางเต็นท์หาเคียงยังไม่เว้นรับจ้างโหลขนจีแต่แรก
ได้ค่าตัวเมื่อจักบาทล่ะละ
นี่ครับ
ตัวได้ค่าตัวเมื่อเท่าไหร่ล่ะ
ก็ขับรถกับกลางติ้นครับ ขับรถเพิ่นบอกว่ามาแปดร้อยแต่ว่าครับอีหลีให้หกร้อยอีกสองร้อยเสียไปเสียบ่รู้ครับ
เออ อันแปดร้อยนี่หัวหน้าบอกคือไผบอก
หัวหน้าเพียครับ
ว้ายมึงไปบอกเขาจังไดจังได
เนี่ย ขอยานมันบ่มา
เอา
แค่ต้องเขาบ่บอกว่าพันหนึ่ง
ได้ยินว่าแปดร้อยปุ๊บเก็บเสียผ้ามาตั้งแต่มือแรกเลยครับ
บัดนี้เก็บมาแล้วบัดนี้ได้บัดนี้คนไปให้เท่าใดบัดนี้
ได้หัวหน้าให้หกร้อย
หัวหน้าหกร้อย
อีกสองร้อยสงสัยหัวหน้าแพ้หักคิ้วเลย
บัดนี้อันคือบ่ได้เก็บเสียผ้าเมียบัด
มันเมียบ่ได้ติจังได
เฮ็ดจังได
เมื่อบ่ได้
เปียคือเมียบ่ได้
มันเบิก มันเบิกแต่มือมันเก็บเสื้อผ้ามาที่แรกพุ่นไหม
มันเบิกเบิด